เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United พรุ่งนี้นะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะพบกับเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งก็มีวาระสำคัญอย่างหนึ่งก็คือนี่จะเป็นเกมนัดสุดท้ายนะครับในการคุมทัพขัดตาทัพของรุดฟานนิสเตลรอยนะครับที่เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวแทนที่ของเอริกเทนฮากซึ่งก็ต้องบอกว่าเขาทำผลงานได้อย่างค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับสามเกมที่ได้คุมคุมทีมมานั้นในทุกรายการก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับผมโดยแบ่งเป็นชนะสองเกมแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมโดยที่เกมวันพรุ่งนี้นะครับผมที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยก็จะเป็นเกมนัดสุดท้ายของเขานะครับผมซึ่งตัวของรุดฟานนิสเตลรอยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะก่อนการแข่งขันหรือว่าหรือที่เรียกว่า press conference นะครับผมก็ได้มีการบอกว่าอยากยอมรับตรงๆว่าสักวันหนึ่งอยากจะได้รับโอกาสคุมปีศาจแดงแบบถาวรนะครับพร้อมลั่นขอทำทีมขอนำทีมนะครับทำผลงานให้ดีที่สุดส่งท้ายให้กับส่งท้ายในในเกมที่เจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในวันพรุ่งนี้นะครับรุดฟานนิสเตลรอยนะครับผมผู้จัดการทีมชั่วคราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ออกมายอมรับว่าอยากมีโอกาสนะครับผมได้รับตำแหน่งกุนซือปีศาจแดงแบบถาวรนะครับในอนาคตข้างหน้านี้หลังจากเตรียมคุมทีมนัดสุดท้ายที่พบกับเลสเตอร์ซิตี้ในค่ำคืนวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งกุนซือขัดตาทัพแล้วก็เป็น อดีตกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนะครับได้รับการแต่งตั้งมาทำหน้าที่แทนเอริกเทนฮากนะครับซึ่งถูกไล่ออกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับโดยผลงานของเจ้าตัวก็ต้องบอกว่าโดดเด่นพอสมควรนะครับผมกับการพาทีมชนะสองเกมแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมโดยที่ไม่แพ้ใครนะครับซึ่งค่ำคืนวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นเกมนัดสุดท้ายก่อนที่จะส่งไม้ต่อให้กับทางด้านของรูเบนอโมริมนั่นเองนะครับซึ่งคำสัมภาษณ์ของเขาก็ออกมายอมรับว่าต้องการที่จะเขาเรียกว่ามีแอบหวังนะครับผมอยากจะคุมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบถาวรนั่นเองและนี่คือคำให้สัมภาษณ์ของเขาครับใช่แน่นอนผมคิดว่ามันเป็นเรื่องดีจริงๆตอนที่ผมตัดสินใจเข้ามาทำงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฐานะผู้ช่วยผู้จัดการทีมหรือผู้ช่วยโค้ชผมรู้ว่าการมาทำงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเป็นโอกาสที่สุดพิเศษสำหรับผมซึ่งเป็นที่ที่ผมรู้สึกว่าอยากจะมีส่วนร่วมอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางร่วมกับสโมสรแห่งนี้ในบทบาทผู้ช่วยผมมีความมุ่งมั่นอย่างชัดเจนที่จะมาเป็นผู้จัดการทีมผมตัดสินใจเซ็นสัญญาสองปีในฐานะผู้ช่วยและผมยังคิดอยู่เสมอว่าจะได้ทำงานนี้ต่อไปผมคิดว่านี่เป็นช่วงเวลาสำคัญมากๆเพราะผมคิดว่ามันสำคัญกับผมที่ผ่านมาสี่เกมเราเรามีผลงานที่ค่อนข้างจะดีด้วยแล้วก็ที่สำคัญผมคิดว่าเราทำผลงานได้ดีจริงๆนักเตะมีการตอบสนองที่ยอดเยี่ยมในทุกเกมสำหรับโฟกัสในตอนนี้คือการสร้างทีมขึ้นมาเพื่อจากผลงานที่ผ่านมาและแสดงให้เห็นอีกครั้งในวันอาทิตย์นี้ด้วยการทำด้วยการที่มีเกมใหญ่รออยู่และสามคะแนนที่สำคัญมากๆนั่นทำให้เราต้องชนะให้ได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่รุดฟานนิสเตลรอยนั้นได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับผมในช่วงของ Press Conference ก็ต้องบอกตรงๆว่าแหมเจ้าตัวนั้นก็ดูกระตือรือร้นที่จะต้องที่อยากจะทำงานให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีข่าวว่าหลังจากที่รูเบนอโมริมมาเนี่ยก็จะมีการดึงทีมงานของเจ้าตัวมาด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วรูดฟานนิสเตลรอยนั้นจะได้ทำงานร่วมกับ รูเบนอโมริมหรือไม่นั่นเองนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่ก็เชื่อว่าแฟนผีทุกคนนั้นก็รอคอยนะครับผมแล้วก็ให้เขาเรียกว่าให้การสนับสนุนรุดฟาน นิสเตลรอยอย่างมากแล้วก็รอเชียร์เต็มที่ในเกมนัดสุดท้ายค่ำคืนวันพรุ่งนี้ครับและนี่คือมาทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสามสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ